เห็นไหม เสียงมัน น่ะ น่ะ มันมันสิอยู่ในซอกอย่างนี้ ถาดถาดไข่นี่แหละพี่น้อง หลาย ทุกทุกทีเขาเขาสิไปอยู่ในซอกจังซี่ ประมาณเดือน เดือนหน้าประมาณกลางกลางเดือน มันสิไข่แล้วก็ เอ่ออนุชิตก็สิปล่อยออก เอ่ออ่าปล่อยออกคือหมายความว่า ผู้ใดต้องการเอาไปเป็นอาหารเด้อพี่น้อง เลี้ยงจิ้งหรีดนี่ สำหรับอาหารเด้อพี่น้อง เลี้ยงเป็นอาหาร เห็นปะ เห็นปะพี่น้องในนี่ อืม นี่ มันสิอยู่น้ำน้ำร่องร่องถาดไข่เห็นปะเขาก็สิลงไปจังซั่นอืม อืม มีทุกมีทุกจุด อันนี้คือไออาหารเพิ่น ประมาณกลางเดือนกุมภา ผู้ใดต้องการ ผู้ใดต้องการ เอ่อ ติดต่ออนุชิตได้ผ่านผ่านเฟซบุ๊กหรือว่า ผ่านเบอร์โทรก็ได้เด้อพี่น้อง ซ่าบ่ได้กินเด้อพี่น้อง เพราะจิ้งหรีดนี่มันสิแซ่บกว่าตั๊กแตน จ้ะ ถ้าจุดนี้คือเป็นจุดที่เขาเจ้าเขาอยู่หลายที่สุด นะ นะโอ้โหเห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นว่าพี่น้องเขย่าอนุชิตเขย่าให้เบิ้งนี่มันสิออก มันสิออกจากนี้หน่อยไหม นะนะ หลายปะ ประมาณนี่ล่ะ เดือนกว่าๆนี่ก็ปก็เอาออกได้แล้วพี่น้องแล้วสิเอาหมูใหม่มาลง การเลี้ยงจิ้งหรีดไม่ยากเด้อพี่น้อง ขอให้มีหัวอาหาร อันนี้ท่อนี่ท่ออันอันนี้ ท่อนี่คือ เอ่อท่อน้ำเพิ่นเขาเขาเจ้าสิเพิ่นสิมาดูดกินแถวนี้เด้อพี่น้อง มันสิมาดูดกินแถวนี้จิ้งหรีด เฮาก็มองเติมน้ำก็คือเติมหมองนั่น เติมทุกมื้อกับอาหารตอนนี้เพิ่นเพิ่นกินอาหารหลายเพราะว่าเพิ่นเริ่มเติบโตเนาะ เริ่มเติบโตแล้วก็ ประมาณประมาณเดือนหน้า ต้นเดือนหน้านี่เพิ่นก็สิไข่ พ่อพ่อจิ้งหรีดมันไข่แล้วมันสิแซ่บพี่น้อง ใครต้องการเด้อติดต่อแต่เนิ่นๆเด้อพี่น้องเอ้ย ติดต่อสาบ่เพราะว่ามันมีมีกรงเดียวพี่น้อง มีล็อกเดียวล็อกคนก็ บ่หลายเลยเอามาร่วมกัน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ